สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูกิ๊กเช่นเคยนะคะ ครั้งที่แล้วครูกิ๊กพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ยังจำได้ไหมคะว่าครูกิ๊กสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรื่องการแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ สัปดาห์นี้ครูกิ๊กมีกิจกรรมดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ แต่ว่าครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปที่ไหนและจะไปทำอะไร ติดตามชมได้เลยนะคะ ถึงแล้วค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะครูกิ๊กพามาที่ห้องสมุดนั่นเองค่ะ ห้องสมุดนะคะมีหนังสือมากมายเลยที่เด็กๆจะสามารถหาความรู้นะคะ แต่วันนี้ครูกิ๊กจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง แต่ขอตัวครูกิ๊กไปหาหนังสือนิทานที่น่าสนใจให้เด็กๆก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วค่ะ มีชื่อเรื่องว่าเป็นอะไรดี เอ๊ะเรื่องราวเนื้อหาสาระของนิทานเรื่องนี้ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวครูกิ๊กจะเล่าให้ฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นางฟ้าองุ่น ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องลงไปเกิดบนโลกมนุษย์ แต่บนโลกมนุษย์มีสิ่งมีชีวิตมากมายเหลือเกิน เจ้ารู้แล้วหรือยัง ว่าเจ้าจะอยากเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใด แต่ก่อนที่เจ้าจะเลือก เรามีสิ่งมีชีวิต ให้เจ้าได้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
อยากเป็นกบ ให้ร้องออกออก ในกอยา อยากเป็นปลาพ้นน้ำดำผุด ว่าย อยากเป็นเป็ด ให้ว่ายน้ำตามสบายอยากเป็นกระต่ายโลดเต้นเต้นแสงจันทร์อยากเป็นนก ให้น้อยน้อยเอินลอยฟ้า อยากเป็นม้าโลดไกล ในไพร กัน อยากเป็นไก่ ให้ขันจา ตะวันอยากเป็นเด็ก คนขยันดีกว่า
เป็นไงบ้าง นางฟ้าองุ่น หลังจากที่เจ้าได้ดูสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์ไปแล้ว ทีนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเลือกแล้ว เจ้าจะอยากเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใดโปรดบอกข้า
ข้ารู้แล้ว ข้าอยากเกิดเป็นเด็กคนขยัน
เจ้าได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ เราจะให้เจ้าได้เกิดเป็นเด็กคนขยันตามที่เจ้าขอเรา ขอให้เจ้าโชคดี นางฟ้าองุ่น เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องนี้ที่ครูกิ๊กนำมาเล่าให้ฟัง สนุกไหมคะ สาระดีๆมีมากมายเลย เด็กๆคะไม่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไร สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องเป็นคนดี ตั้งใจเรียน รู้จักหน้าที่ของตนเอง และทำให้ดีที่สุดสำหรับกิจกรรมวันนี้จบลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรที่ไหน ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ